ไหนครับ
พอดีเห็นเห็นพี่เขาเดินแบบว่าเดินเขย่งเขย่งขาแล้วก็แบบ อืมเหมือนเป็นคนจรหรือว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวผมไปดูก่อน
เออไปดิไปดิ เนี่ยเขาบอกว่า พี่เขาบอกว่าเขายังไม่ได้กินข้าวเลย
ฮะ เออเดี๋ยวเราไปสั่งข้าวให้แก
ไปไปสั่งข้าวให้แกก่อน
สวัสดีครับ สั่งข้าวหน่อยครับ เอาเป็นข้าวผัดดีกว่าเนาะ
อืม
น่าจะกินง่ายเอาเป็นข้าวผัดครับผมหนึ่งกล่องครับ พี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ไปไหนเนี่ย
ผมว่าจะ โอ้เดินออกจากบ้านมาครอบครัวผมทะเลาะกับครอบครัว ไม่มีใครช่วยผมตั้งแต่บวชบุญยายแล้ว
อ้าว
พี่เดี๋ยว
พอดีผมอ่ะผมเห็นเห็นพี่อะเดิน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 มา
พี่เดี๋ยวตากแดดได้ร่มนะ
แล้วก็เดี๋ยวผมช่วย เดี๋ยวผมช่วยพอดีผมเห็นพี่เดิน หมายถึงว่าพี่เดินมาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เหรอ
ครับบางคนเขาก็ไล่หนีอย่างนี้ครับคนเขาก็ไล่หนีอย่างนี้ครับ
แล้ว แล้วจุด แล้วจุดมุ่งหมายจะไปไหน
จุดมุ่งหมายผมว่าจะหาที่พักและหางานทำ
แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหน
ครับหาก็ไม่ได้บางทีก็อดบ้างที่ไม่ได้กินอะไรเลย
กี่วันแล้วเนี่ยที่พี่ออกมา
น่าจะเป็น วันหนึ่งกับอีก สอง สองวันกับอีกหนึ่งคืนนะครับ
เดี๋ยวผมพี่ยังไม่ได้กินข้าวเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมซื้อข้าวมาให้แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมาให้
ครับ
เนาะแล้วก็ อ่าพี่จะไปหาสมัครงานด้วยใช่ไหมล่ะ
ครับ
ผมเข้าพี่มันยาวด้วยเดี๋ยวผมผมผมเป็นช่างตัดผมนะ
ครับ
ครับผมผมเป็นช่างเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมจะมาตัดผมให้พี่ นะ โอเคไหม
โอเคครับพี่
ตัดผมให้พี่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวส่งค่ารถกลับด้วยโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวพี่รอครับครับผมเดี๋ยวพี่รอผมตรงนี้แป๊บนึงครับเนาะ
ขอขอบคุณมากครับพี่
เอาข้าวครับ เท่าไหร่ครับ
โอเค ชุบ อ่ะนะครับ
โอ้ขอบคุณครับพี่
ครับผมนั่งเลยครับโอเคเราจะตัดผมให้อ่ะ อันนี้ เป็นค่ารถกลับบ้าน
ครับ
นะพี่นะ
ครับ
อ่ะผมช่วยกัน
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ ก็เดี๋ยวอ่ะเอาของมาตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะตัดผมให้น้าด้วย
ครับ
เผื่อน้ากลับบ้านไปแล้วก็ไปหาสมัครงานสมัครงานนะ โอเคไหม
โอเคครับ
ผมก็ยาวนะพี่เนาะ
ครับ
อืมเดี๋ยวกลับบ้านไปตั้งหลักก่อนใช่ไหมครับพี่
ครับ
ต่อไปในอนาคตพี่มีโอกาสพี่ก็ช่วยเหลือคนเนาะ ต่อยอดทำบุญกันต่อไปนะพี่เนาะ
ครับ
อันนี้ก็เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวจะได้ไปส่งเนาะไปส่งที่ ที่เขาเรียกว่าป้ายป้ายรถป้ายรถเมล์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เนาะ แล้วก็กลับกันทละเนาะไปตั้งหลักก่อน
ครับ ครับ
ไปอาบเนื้ออาบน้ำไปพักผ่อน ก็ดูเหมือนจะน้อยใจคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ครับแต่เรามีโอกาสพี่เรายังมีโอกาสเรายังมีแรงอยู่เนาะให้สู้ต่อไปนะครับ
ครับ
โอเควันนี้ผมก็ดีใจที่ ได้เอาข้าวเอาน้ำเอาอะไรมาช่วยพี่เนาะ
ครับ
ครับไว้โอกาสหน้าเราเราเจอกันใหม่
ครับ
นะพี่เนาะ
ครับ
ไป
เอาผมขอบคุณมากๆนะพี่นะ
ครับผมครับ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 โชคดีครับ
ครับ ผมก็หาที่ไหนไม่มีใครพึ่งได้แล้วเห็นพี่นี่แหละ ก็
จริงไหมเนี่ย
ครับ ก็โอเคผมก็ดีใจไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็คืออย่างอย่างที่ผมบอกอ่ะ
ครับอึดอัด ครับ
ให้พี่กลับบ้านไปก่อนไปตั้งหลักก่อน แล้วก็ค่อยหาสมัครงงสมัครงานเนาะ ครับไปพักผ่อนก่อน ถ้าพี่ออกมาอย่างได้คนอื่นเขาไม่รู้จักเราเขาก็จะมองว่าโอ้ยบางคนเขาก็ให้โอกาสแต่บางคนไม่ให้โอกาส เขาก็จะมองเราเป็นอย่างอื่นไปอ่ะ เนาะพี่เนาะ กลับบ้านไปอาบเนื้ออาบน้ำแต่งตัวดีๆ
เป็นไงพี่หล่อไหมครับแล้วพี่ยกโป้หน่อยครับ
อะไรจะพูด
<laughs> ครับผม ครับผมโอเคพี่
ครับ
อ่ะพี่ปั๊บพี่ครับขึ้นรถเลยเดี๋ยวให้น้องเขาไปส่งครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ขึ้นรถเลย ใช่ครับผมอันนี้ของพี่ หยิบให้พี่เขาเลย ช่างเฟรมไปส่งที่อ่าป้ายรถเมล์เลยนะ ครับผม อ่ะโชคดีพี่
นี่ครับขอบคุณอีกครั้งครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมโชคดีครับพี่โชคดีครับ
โชคดีครับ โอเคนะครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของด้วย
อ้าว โอ้ขอบใจมากๆครับ
ครับผมเดี๋ยวพี่นั่งรอรถอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวกลับเดี๋ยวรถจะมาส่งแล้วก็วิ่งไปนู้น
ครับ
อ๋อโอเคเจอกันนะพี่
อ่ะ ครับครับเดี๋ยวผมเจอกันครับอ้าวสวัสดีอีกรอบครับ
ขอบคุณนะครับ ทรงผมหล่อเลยเนี่ย
ครับผม
ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ